สวัสดีทุกคนด้วยนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวหนังสือมังงะทั้งหมดนั่นเองก็วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือมังงะทั้งหมดในเดือนพฤษภาคมนั่นเองก็อาจจะมาช้านิดนึงขออภัยด้วยเพราะว่าแบบมีเหตุผลหลายอย่างก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยพูดคุยกันท้ายคลิปแล้วกันก็เดี๋ยวเรามารีวิวมังงะทั้งหมดกันเลยดีกว่าแล้วก็คลิปนี้อาจจะมีพูดผิดพูดถูกยังไงบ้างก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็จะไม่ตัดออกนะอาจจะตัดบ้างแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตัดเยอะเพราะว่าอยากให้ดูแบบเพลินๆมากกว่านะแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดแบบใช้แรงเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเหนื่อยนะเพราะมันเยอะนิดนึงนะ <laughs> ก็โอเคมี3ชั้นนะก็เดี๋ยวมาดูกันที่ชั้นข้างบนสุดกันก่อนชั้นข้างบนสุดเราก็จะวาง figure นะก็จะมีมิโดริยะหรือว่าเดกุนั่นเองนะแล้วก็โอเวอร์ฮอลนั่นเองนะก็อันนี้ก็หรือจีสกินั่นเองก็เพิ่งถ่ายคลิปรีวิวไม่ใช่ถ่ายคลิปรีวิวถ่ายคลิปแกะกล่องไปแล้วก็ไปดูกันได้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวสิ่งที่ทุกคนอยากดูกันเลยดีกว่านะก็คือหนังสือคือมีคนทวงเรามาหลายรอบมากก็อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกันนะก็โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนหลายๆคนอาจจะแบบเริ่มชั้นบนเนาะแต่เราขอเริ่มชั้นนี้กันก่อนเพราะว่าชั้นนี้เนี่ยมีของที่แบบหลายๆคนน่าจะอยากดูค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันมีของรักพิมพ์นะฮะก็ชั้นบนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะมันก็มีเรื่องยาวซะส่วนใหญ่เนาะไม่ได้มีอะไรมากก็โอเคเรามาดูชั้นล่างกันก่อนชั้น2ชั้นล่างก็ชั้นนู้นนะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าก็ คือถ้าเราถือกล้องไม่นิ่งยังไงเนี่ยก็ขออภัยด้วยละกันนะขอบอกไว้ก่อน โอเคนะชั้นล่างก็จะมี ผ่าพิภพไททันนั่นเองเนาะก็มี Lost Girl 2เล่มนะแล้วก็รุ่งอรุณของรีวายอาจจะพูดผิดนิดนึงขออภัยด้วยพูดติดขัดนิดนึงขออภัยด้วยนะเพราะว่าเราหายไปนานแล้วเราก็แบบเหมือนไม่ได้อัดคลิปนานมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะก็มีเล่ม2เนาะเล่ม1ก็ยังไม่ได้ซื้อนะก็โอเคแล้วก็มีผ่าพิภพไททันนะเล่ม27ถึง33นั่นเองก็จบ34ซึ่งก็รอเล่มจบคือตอนนี้วิบูลย์กิจก็มี box set ออกมาแล้วนะไม่ใช่ box set อะมันก็เป็น box set นั่นแหละแต่ว่าหนังสือเนี่ยจะไม่ได้แบบครบ1ถึง33นะก็จะมีแค่เล่ม34เล่มเดียวเนาะก็เรามองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนิดนึงแต่ก็แล้วแต่คนอะนะแต่สำหรับเรามันมองว่ามันไม่คุ้มอะก็ใครก็ไปดูกันได้ในแฟนเพจวิบูลย์กิจนั่นเองเนาะก็นี่ก็เล่ม33นะที่เพิ่งออกมาล่าสุดนั่นเองก็โอเคต่อมาก็จะเป็นภาคผ่ามัธยมไททันนั่นเองก็อันนี้ซื้อมาเล่ม2เนาะเพราะว่าตอนนั้นที่เราซื้อเนี่ยเล่ม1มันหมดเนาะก็ก็โอเค เดี๋ยวพูดเรื่องไททันเนี่ยเราขอพูดเลยนิดนึงก็คือเราเพิ่ง pre figure รีวายไปนั่นเองเนาะก็เป็นของภาคซีซั่น4นะก็โอเคก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะก็ pre ไปนะมาเดือน10นู่นก็อีกนานเลยเนาะโอเคเรามาดูเรื่องกันที่เรื่องต่อมานั่นเองก็จะเป็นเรื่อง คือเราอาจจะพูดแบบงงแบบเรียงคำพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะก็เรื่องต่อมานั่นก็คือ Tokyo Revengers นั่นเองก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราชอบพอๆกับไททันเลยนะก็เลยเอามาวางข้างกันเปล่าหรอกมันสำนักพิมพ์เดียวกันนะก็เป็นของวิบูลย์กิจเนาะก็โตเกียวรีเวนเจอร์นี่เราชอบมากเลยนะก็คือเราดูอนิเมะไป10ตอนซึ่งแบบตอนที่10จบได้คามากก็เลยซื้อเล่ม4มาซึ่งเราไม่ได้อัดคลิปunbox นะเพราะว่า คือมัน คือแบบมันมีแค่เล่มต่อก็ไม่รู้จะอ่านทำไมอ่ะก็เลยแกะๆไปเลยก็ไม่ได้อ่านนะก็ขออภัยด้วยนะก็นี่เล่ม4ก็คือเราอ่ะซื้อเล่ม4ตอนแรกเราซื้อเล่ม5กับ6ไปก่อนนะเรียงผิดด้วยช่างมันเถอะเราซื้อเล่ม5กับเล่ม6ไปก่อนแต่ว่า มารู้ที่หลังนะว่าเนื้อเรื่องมันอยู่ที่เล่ม4เนาะก็เลยซื้อแยกนะกว่าจะมาส่งก็ค่อนข้างนานเลยเพราะมันเป็นช่วง6เดือน6ก็เลยนานนะอ่ะแล้วก็เราอยากจะพูดอะไรกับลายเส้นอาจารย์นิดนึงนะก็คือเรารู้สึกว่าคอมันยาวไปนะ <laughs> ไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนเราเปล่าถ้าใครเคยเจอ spoil ใน TikTok หรืออะไรเนี่ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไมกี้ตอนโตเนี่ยจะคอยาวมากนะ <laughs> เหมือนไดโนเสาร์คอยาวเลยนะก็ <laughs> ก็แต่ว่าก็สวยนะลายเส้นอ่ะยกเว้นเรื่องคอยาวอ่ะนะก็โอเค ก็หลายๆคนก็น่าจะว่าเหมือนกันแหละนะก็นี่ก็หน้าปกก็เป็นไมกี้กับดาร์เคนนั่นเองซึ่งเรา main คือเราเลือก main ไม่ได้เลยเรื่องนี้มันเยอะมากนะตัวละครแล้วก็จำชื่อไม่หมดด้วยเพราะปกติแบบเรื่องยาวๆเราจะจำชื่อแทบหมดเลยจำชื่อได้แทบหมดส่วนเรื่องนี้ก็จำได้แค่ตัวหลักๆอ่ะเนาะหน้าปกนี้ก็จะเป็นไมกี้เนาะนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นพระเอกของเราค่ะคำอะไรวะชื่ออะไรวะลืมอ่ะ <laughs> นั่นแหละอะไรมิจิสักอย่างนี่แหละนั่นแหละเป็นพระเอกของเราในตอนโตเนาะ นี่ก็นักเลงนะเกี่ยวกับนักเลงก็ไปดูคลิปunbox อันนี้ได้นะเดี๋ยวมีเรื่องย่ออะไรให้ฟังอยู่นะก็หน้าปกอันนี้ก็จะเป็นน่าจะชื่อบาจิปะจำไม่ผิดนะอันนี้ไม่รู้ดิอันนี้ไม่รู้ชื่ออันนี้ก็ยังไม่ได้แกะก็แกะแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ถุงแก้วเพราะไม่มีถุงนะถุงหมดนะก็ เรื่องต่อมาก็จะเป็นของรักพิมพ์แล้วนะก็จะมีนี่เลยวัดป่วนชวนมารักนั่นเองก็เรื่องนี้ก็เป็น love comedy เนาะ ก็ถือว่าสนุกอยู่นะแต่ว่าเรายังไม่ได้อ่านเล่ม3เลยก็มีออกมา3เล่มเนาะ ก็รักพิมพ์ก็เมื่อไหร่จะออกเล่ม4ก็ไม่รู้นะเหมือนเขาจะแบบลอยแพหลายเรื่องเลยนะรักพิมพ์อ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละอ่ะต่อมาก็จะเป็นเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วอันนี้ก็เรื่องนี้ก็ซื้อมาแค่เล่ม3กับเล่ม4นะเพราะว่าเล่ม3นี้ไปเจอที่อนิเมตก็เลยซื้อมานะส่วนเล่ม4นี่ก็ซื้อต่อนะเพราะมันแบบมันมีเล่มเดียวมันจะเหงาไงก็ <laughs> โอเคต่อมาก็จะเป็นจะคนไหนก็แฟนสาวนั่นเองนะก็เรื่องนี้ก็สนุกมากกำลังจะมีอนิเมะเนาะก็รอเลยนะเป็นฮาเร็มเนาะฮาเร็มอันนี้ก็ฮาเร็มนะอันนี้ฮาเร็มเยอะอยู่นะเนี่ยวัดป่วนเนี่ยฮาเร็มเยอะอยู่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโตเกียวบาเบลนั่นเองอันนี้ก็ไม่ใช่แนวความรักหรืออะไรนะก็เป็นแนวเขาเรียกว่าอะไร แบบเอาชีวิตรอดอ่ะก็อาจจะมีผมอะไรนิดนึงนะคือผมมันเยอะมากเลยก็ ใส่ไม่ได้อ่ะต่อมาก็จะเป็น 2.5 มิติลิสะนั่นเองอันนี้ก็เป็นฮาเร็มนะไม่รู้ฮาเร็มกี่คนแต่ว่าที่ออกมาตอนนี้ก็2คนนะก็ ก็นี่ก็เป็นแนว18บวกนั่นแหละก็มีเซนนะก็แต่ว่าสนุกอยู่นะเรื่องนี้ก็รอเล่ม2นะอยากให้รักพิมพ์ออกเร็วๆต่อมาเรื่องที่กำลังขาดตลาดนะแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้รีพิมพ์ยังแต่ว่าเคยขาดตลาดอ่ะก็คือ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นั่นเองก็เรื่องนี้ซื้อมาแค่เล่ม1กับเล่ม2เพราะว่าเล่ม3กับเล่ม4แม่งหายากมากนะก็หาได้แต่ไม่ใช่ราคาปกอ่ะก็เลยไม่อยากซื้อเท่าไหร่นะก็โอเคต่อมาก็จะเป็นซีตัสนั่นเองซีตัสพัดเพิ่งออกเนาะก็รอ รอไม่รู้จะได้ซื้อตอนไหนก็รอฤกษ์งามยามดีนะไม่รู้ตอนไหนเหมือนกันก็ ก็รอไปนะก็โอเคประมาณนี้นะชั้นนี้ก็มีเล่ม5กับเล่ม6เนาะส่วนโตเกียวรีเวนเจอร์เรามีเล่ม4ถึงเล่ม8เนาะไททันมี27ถึง33นะอันนี้ก็212นะแล้วก็วัดป่วน3เล่มอันนี้ก็2เล่มนะหนุ่มเย็บผ้าก็2เล่มนะก็โอเค มันจะมีเรื่องที่ LC ใหม่ก็เราชอบเรื่องนี้มากที่สุดนะก็จะมี เรื่องที่ LC ใหม่ก็จะเป็นพวกแบบ 2.5 มิติลิลิสะแล้วก็รักรักรักอะไรนั่นแหละเราก็ไม่ได้ซื้อนะเพราะซื้อไม่ทันนะเราชอบเรื่องนี้ที่สุดแหละที่ซื้อมานะก็แบบ ที่รักพิมพ์ LC ใหม่ที่ชอบที่สุดก็อาจจะพูดงงนิดนึงขออภัยนะเดี๋ยวขอมาดูชั้นล่างกันก่อนนะก็คือชั้นล่างโอ้ยเมื่อยมือขอเปลี่ยนก่อนก็ชั้นล่างก็จะใส่ถุงซิปล็อกไว้เพราะว่าไม่มีถุงแก้วเนาะก็นั่นแหละ มาดูชั้นล่างก็จะมีเรื่องพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์นั่นเองก็เรื่องนี้เราชอบนะแต่ว่าถามว่าทำไมมาอยู่ชั้นล่างก็คือเราก็ไม่ได้ตัดสินจากความชอบที่มาอยู่ชั้นล่างเท่าไหร่นะก็อาจจะมีตัดสินบ้างเช่นเรื่องพวกนี้เลยเอามาอยู่ชั้นล่างเพราะไม่ค่อยชอบไม่ใช่ไม่ค่อยชอบคือไม่ได้อ่านอ่ะ ก็เรื่องนี้ชอบมากเลยนะก็สนุกพอๆกับไททันเลยแต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็จะเนื้อหามันก็จะแคบกว่ามันก็คล้ายๆไททันนั่นแหละที่ต้องมีกำแพงเหมือนกันด้วยนะแต่ว่าเนื้อหาแบบคือโลกมันอ่ะจะแคบกว่าไททันอ่ะก็นั่นแหละ ก็นี่พันธสัญญาเนเวอร์แลนด์นะโคตรอะไรวะพูดไม่ถูกแล้วโคตรสนุกนะก็ใครไม่เคยอ่านก็ไปหาอ่านนะตอนนี้เรามีเล่ม5ถึงเล่ม8นะก็จะเรียงไม่นี่นิดนึงนะก็นี่ โอเคก็ค่อนข้างสนุกเลยนะก็โอเคต่อมาก็จะเป็น Black Clover นั่นเองก็เรื่องนี้เป็นมีอนิเมะนะคล้ายๆ One Piece เลยเนาะซึ่งเราก็ไม่ได้ดูนะก็แล้วก็ไม่ได้อ่านด้วยอ่านไปตอนเดียวแล้วก็ขี้เกียจอ่านนะตอนเดียวแบบตอนเดียวนะไม่ใช่เล่มเดียว ต่อมา Blue Exorcist อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเล่มหนึ่งก็เลยไม่อ่านนะก็คือทุกคนอาจจะถามว่าตรงนี้รอยอะไรคือวันนี้เราไปรับหนังสือมาแล้วไปรับหนังสือที่โรงเรียนอะแล้วแบบหนังสือมันหนักอะแล้ว สะพายกระเป๋าแล้วกระเป๋ามันก็ขูดมันก็เลยเป็นแผลนะก็ ต่อมาก็จะเป็นโตเกียวกูนั่นเองอันนี้เล่ม1ถึง3ก็อ่านไปแค่เล่มเดียวเองนะก็จะรกๆนิดนึงนะพังหมดแล้วนะอ่านไปเล่มเดียวเองนะก็โอเคต่อมาก็จะเป็นไอดอลสุดซ่าป้าป่าสั่งลุยนั่นเองอันนี้ก็ อ่านไปไม่ได้อ่านดิคือซื้อมาเล่มนึงนะก็ซื้อมือสองมาก็ยังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวมันน่าอ่านอยู่นะแต่ว่ายังไม่มีเวลาอ่านไม่ใช่ยังไม่มีเวลายังไม่มีไฟในการอ่านนะ ก็ต่อมาก็จะเป็นนี่เลยนะ ติดตามตายนั่นเองเรียวเขาก็อ่านแล้วนะเล่มหนึ่งก็อยากซื้อเล่มสองอยู่แต่ว่าก็ไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะ <laughs> มันเละมากเลยทุกคนช่างมาเถอะนะต่อมาก็จะเป็นแกล้งนักรักแล้วนะรู้ยังก็เรื่องนี้ก็ใส่ถุงซิปล็อกใหญ่นิดนึงเพราะมันคือมันขนาดมันเท่านี้ก็เลยใส่ไปเถอะดีกว่าไม่มีให้ใส่นะ ก็เล่มหนึ่งกับเล่มสองนี่ก็ได้มาจากช่องวันๆของเด็กช่างนั่นเองนะ เรามาดูชั้นหนึ่งเลยก็โอ้โหปวดหลังมากเมื่อกี้ก้ม ชั้นหนึ่งก็จะมีไคจูหมายเลข8เรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรีวิวไปแล้วเนาะก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะก็ต่อมาก็จะเป็นดาบพิฆาตอสูรที่เพิ่งออกเล่มจบมานะก็นี่เล่มจบนั่นเองเล่ม23ก็จะหนากว่า เพื่อนเลยนะก็คือเราซื้อข้ามนะก็ซื้อ7ถึง17แล้วก็มา23เลยเนาะอันนี้ก็เพิ่งออกเล่มแรกเนาะโอเคก็ที่เราซื้อข้ามเพราะว่าเรารู้เรื่องแล้วเนาะก็ต่อมานะค่อนข้างเหนื่อยเลยนะต่อมาก็จะเป็นไฮคิวคู่ตบฟ้าประทานนั่นเองไฮคิวเราจะมี32ถึง41นะขาดเล่ม40กับ37นะก็ที่ขาดเล่ม37ก็คือหาไม่ได้นะส่วน ขาดเล่ม40ก็คือยังไม่ได้ซื้อนะเพราะว่า2เล่มนี้ยังไม่ได้อ่านเลยก็ยังไม่มีไฟในการอ่านอะไฮคิวอะเพราะว่ามันอยู่ในการแข่งก็ขี้เกียจลุ้นเหมือนกันนะแต่ก็รู้แหละว่าใครชนะนะก็ประมาณนี้นะคือถามว่าทำไมเราซื้อเล่มที่32เพราะว่าอนิเมะมันเริ่มจากเล่มที่33คือเงินมันเหลือนะก็เลยซื้อมานะก็ประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็น My Hero Academia นั่นเองก็ My Hero เรามีเล่ม1นะนี่แล้วก็เล่ม2แล้วก็14ข้ามมา14เลยนะแล้วก็ข้ามมา23 24นะ23 24นี่ก็จะเป็นตอนที่ช่วงที่อยู่ในอนิเมะนะก็โอเค ต่อมาก็จะเป็น My Hero Academia Smash นั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นเหมือนแก๊ก4ช่องอะไรประมาณนี้แหละก็ต่อมาก็จะเป็นวิจิลาเต้นั่นเองก็จะเป็นภาคแยกของ My Hero Academia นะก็เป็นแบบเกี่ยวกับแบบฮีโร่นอกกฎหมายเนาะก็ประมาณนี้นะโอเคต่อมาก็จะเป็น Spy X Family นะก็นี่คือมีเล่ม2นะเพราะเล่ม1เพื่อนยืมไปคือวันนี้เราไปเจอเพื่อนใช่ปะแล้วเราบอกอะให้เพื่อนว่าอย่าลืมเอาหนังสือมาแต่ว่าสรุปมันก็ลืมอะทุกคนแม่งน่าตบเหลือเกิน ก็มันยืมเล่ม1ไปนะก็ยังไม่ได้คืนเลยนะก็ไม่รู้น่าจะเปิดเทอมแล้วแหละกว่าจะได้คืนนะแล้วก็ไม่รู้จะเปิดวันไหนด้วยเพราะว่าเราอยู่จังหวัดนนทบุรีไงแล้วเหมือนโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสนามเนาะก็เลย น่าจะอีกนานกว่าจะเปิดนะก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง Chainsaw Man นั่นเองเรื่องนี้ก็กระแสค่อนข้างดีนะแล้วก็ น่าจะปวดตับนะก็เล่มในท้ายอะไรเงี้ยน่าจะปวดตับซึ่งก็ไว้ก่อนนะยังไม่ได้ซื้อต่อนะเพราะกลัวปวดตับนั่นแหละแล้วก็มีเรื่องที่ต้องซื้อเยอะนะก็ต่อมาก็จะเป็น อะไรนะโฮริมิยะสาวมั่นกับนายมืดมนเราเพิ่งดูอนิเมะจบไปเนาะ แล้วก็โคตรสนุกเลยนะเราเป็น love comedy ในดวงใจเลยนะเพราะว่าชอบมากเพราะมันแบบ มีดราม่าแต่ว่าดราม่าก็ไม่ได้แบบหนักมากมีดราม่าแล้วก็เคลียร์แบบเคลียร์จบไวอ่ะก็ประมาณนั้นก็ชอบแบบนี้แหละนะ เอาเป็นว่าหนังสือของเราทั้งหมดก็ประมาณนี้นะก็หลังจากรีวิวเสร็จก็จะรกนิดนึงนะเดี๋ยวพูดคุยท้ายคลิปนิดนึงนะก็คือ เราที่กว่าจะมาอ่านเนี่ยเพราะว่าคือเราสั่งโตเกียวรีเวนเจอร์ไปเนี่ยเล่ม4แล้วก็7 8เนี่ยคือเราสั่งไปในช่วง6เดือน6นั่นเองแล้วกว่าเขาจะมาส่งเหมือนแบบคือมันมีออเดอร์เยอะไงกว่าเขาจะมาส่งก็ค่อนข้างนานเลยก็เลยเพิ่ง มารีวิวให้ดูนะจริงๆจะรีวิวตั้งนานแล้วแหละแต่รอมาส่งก่อนเนาะก็ โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็โตเกียวรีเวนเจอร์เล่ม1ถึง3เนี่ยมันจะเป็นปกดำเนาะเราก็รู้สึกขัดใจกับปกนิดนึงนะแต่ก็นะช่างมันเถอะนะ โอเคเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันละเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้พูดไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยพูดไม่ถูกต้องยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆแล้วกันนะบ๊ายบายเหนื่อยมาก